สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวี ชาแนลนะคะ ก่อนการรับชมคลิปโปรดอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราค่ะ วันนี้มาส่งกำลังใจให้เพื่อนๆมีดอกไม้สวยๆให้รับชมกันนะคะ และที่ชวี ชาแนลกดรูปหัวใจให้แล้วก็จะหมายถึง เราก็จะกลับไปหาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะ และมีช่วงหนึ่งนะคะที่เราเคยท้อและหยุดทำคลิปไปสักพักระยะหนึ่งนะคะ มีอาจารย์ท่านหนึ่งหัดสอนทำ YouTube และบอกเราว่าให้ลุกขึ้นสู้ทำใหม่จ้ะ คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้สิ และถ้าไม่มีเพื่อนๆพี่ๆคอยช่วยและส่งกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ เราก็จะไม่ได้ลุกขึ้นสู้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ เราก็จะคอยจับมือกันช่วยกันจับมือกันไปยาวๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และขอบคุณทุกๆการติดตามและขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ
เพราะพี่ก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องพี่ก็มวยวัด เหมือนเปิดเป็นเพื่อนเป็นพี่มากกว่าแล้วก็เป็นช่างเป็นอะไรดีกว่าเพราะพี่ก็มีอาจารย์ไอ้นั้นอาจารย์จริงเพราะอายุหกเจ็ดสิบห้าก็มี มีคนที่เก่งจริงๆดีจริงๆแต่แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับสายงานเราเราก็พยายามดึงความรู้เราออกมาบางอย่างเราไม่รู้เราก็พยายามถามเขาอะไรเขาคล้ายๆ
ค่ะสำหรับต้นทองอุไรนะคะ หรือไม้มงคลน่าปลูก ปลูกง่ายติดง่ายทนต่อแสงแดด ต้นทองอุไรค่ะ มีลักษณะเป็นไม้พุ่ม ออกดอกสีทอง เหลือง เหลืองอร่ามสวยงามสะดุดตาค่ะ ลักษณะของเขาก็จะคล้ายๆแต่หรือดอกลำโพงนะคะ พ่อกับแม่ก็พาเรียกว่าดอกลำโพงค่ะ พ่อบอกว่า พ่อกับแม่บอกว่าเรียกง่ายดีค่ะ เวลามีดอกบานๆพร้อมกันก็จะดูสวยงามมากๆเลยนะคะ ส่วนกิ่งของมันเริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ เราก็จะใช้โดยการตอนกิ่งค่ะ ปลูกง่ายโตเร็วค่ะ ต้นอันนี้ สำหรับช่วงนี้นิ- นิยมปลูกกันเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนจะออกดอกตลอดทั้งปีเลยมั้งคะเนาะ สวยค่ะ คนโบราณเชื่อกันว่าต้นทองอุไรนะคะ เสริมโชคชะตาของผู้ปลูกให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทอง ร่ำรวย มั่งคั่ง สมกับชื่อทองอุไรค่ะ แต่ถ้าเราขยันเรารวยแน่ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แถมเสริมดวงชะตา ปลูกง่ายและแนะนำปลูกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันยาวๆตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า